เอาละฮะก็กลับมาพบกับผมนะครับปฐมพรนะฮะวันนี้ผมก็จะมารีวิวเกม PB หรือ Point Blank on Mobile Point Blank Mobile นะฮะ โอเคครับมาดูกันดีกว่าว่ามันจะมันสักแค่ไหน ของค่าย True นะฮะ เซปโต ภาษาไทยสิครับ ว้าว ตกลง แม่ แค่เพลงก็ น่าจะโหลดนานนะเนี่ย โหลดนานไหมเนี่ย สงสัยโหลดนานเลยแหละ นานสุดๆนานมวกมวก เอาละฮะ เอาละครับผมก็จะขออนุญาต ตัดคลิปไปตอนที่มันใกล้ได้เลยนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็ใกล้จะได้แล้วนะครับ รออีกแป๊บเดียวนะฮะ แป๊บเดียวเท่านั้น ครั้งเดียวครั้งเดียวเรียบร้อยครับ ได้แล้ว ข้อมูลเกมล็อกอิน โอเคครับ ไหน โอ้แล้วปิดยังไงล่ะเนี่ย เอ๊ะอันนี้อะไรนะ ขอตัดแป๊บนึงนะฮะ เอาละครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่ไปทำธุระมานะฮะ โอเคครับเดี๋ยว ไปเริ่มเล่นกันเลยนะฮะ โหลดแล้วโหลดแล้ โหลดแล้ว โอเค มาดูวิดีโอกันหน่อย อ๋อ อย่างนี้จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ลืมไปเลย ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย เมื่อโลกก้าวสู่ความเปลี่ยนแปลงในประวัติการ มีความเข้มงวดในประเทศกำลังพัฒนา ทำให้ประเทศเหล่านั้นเติบโตขึ้นอย่างมากมายในเวลาไม่ถึง10 ปีประเทศได้รับผลกระทบข้างเคียงต่างๆ ทั้งจากปัญหาครอบครัว อัตราการเกิดลดลง ภาวะสงครามและอื่นๆ รัฐบาลรีบเข้ามาจัดการแต่มันก็สายเกินไป ปัญหาที่เกิดขึ้นได้ฝังรากลึกลงไปในสังคมปัญหาการขาดแคลนแรงงานที่มี อยู่เป็น เวลานานจนรัฐบาล ไม่สามารถแก้ไขได้ ท้ายที่สุดรัฐบาลก็หันไปพึ่ง แรงงานอพยพ เป็นเวลานานนับตั้งแต่นั้น การเอาชนะความยากลำบากเพื่อกลายเป็นประเทศมหาอำนาจที่ร่ำรวย เมื่อเกิดเวลาผ่านผู้ ไปผู้อพยพเริ่มที่จะรวมตัวกัน มันคือความตึงเครียดที่ก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ ปัญหาความขัดแย้งระหว่างแรงงานต่างชาติและประชาชนในประเทศ เริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้น เสียงปืนที่ดังระหว่างการประท้วง กลายเป็นตัว จุดชนวนให้เกิดความรุนแรงและสงครามกลางเมือง แรงงานต่างชาติ ก็ได้ก่อตั้งกองกำลังขึ้นมาภายใต้ ชื่อว่า Free Rebels Free Rebel ต่อสู้เพื่อเรียกร้องสิทธิของพวกเขา CT Force คือกลุ่มที่คอยปกป้องประเทศ ทั้งสองฝ่าย ต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของตัวเอง เลือกฝ่ายคุณจะไม่ สามารถสลับฝ่ายได้ โอ้ นี่ที Force อันนี้ Free Rebel ไหนพลังโจมตี 9.6 12อุ้ย อัตราการยิง 0.116 อุ้ย ความแม่นยำ 48.5 49 ความเสถียร 46.78 40 ความอันนี้ 45.88 จำนวนกระสุน 19 16 reload สะโหลด 3.25 1.95 อัตราความเสียหาย critical 150% เท่ากัน โอกาสติด cri 0% เท่ากัน ระยะการยิง 40 อันนี้ 56 เอ๊ะ ให้ผมเลือกฝ่ายไหนดีล่ะ ติ๊กตอก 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 ยังเป็นตัวร้ายดีไหม เอ้ย ในใจก็อยากเป็นตัวร้ายนะ เพราะว่าตัวร้ายมัน ประสิทธิภาพดีกว่า โอเค เลือกได้ละ ตัวร้ายเนี่ยแหละดีสุด <laughs> พิมพ์อักษรชื่อของผมก็คือ โอปอ เรียบร้อย ครับ อ้าว โอปอซ่า เป็นไงล่ะ เรียบร้อย โอเค ผมตัวร้ายนะฮะ ใครเป็นคนดีก็มายิงกันได้เลย ไม่ถือนะฮะ ไม่ถือ อือหือ อือหือ
Okay, let's go.
สวัสดีเจ้าหน้าที่พิเศษยินดีต้อนรับสู่ศูนย์อำนวย การฝึก PB จากที่หน้าจอ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับ การต่อสู้ที่คุณจะได้เรียนรู้วิธีการเตรียมตัวละครของคุณ ก่อนอื่นเลย ลากหน้าจอเพื่อเล็งไปที่เป้าหมาย ตอนนี้เราไปดูวิธีการหลบและ reload กระสุนดีกว่า เพื่อโหลดกระสุนอ๋อ reload เรียบร้อย กลางเป้า ปึ้ม Headshot เรียบร้อย Headshot Headshot มาแวว
Good job, team. Okay, let's go.
สังหารศัตรูทั้งหมด โอเค รับแซบ ชุบ มาแล้ว มาแล้ว
Nice shot.
ร้อย
Double kill. Fire in the hole.
บึ้ม มิส Kill ลงแป๊บ ลงแป๊บ เรียบร้อย Triple kill Triple kill
Killer.
ชื่อ Killer นี่แน่เรียบร้อย
Headshot. Mission success.
Level up Level up สัมภาระ แทนที่ไรเฟิลจู่โจม สวมใส่เรียบร้อยครับ เริ่มภารกิจ Chapter 1 สลัม
Okay, let's go.
เราอยู่กันที่สลัมนะฮะ
Shot.
Headshot ไป Headshot ไป
Chain headshot.
ชิน Headshot
Shot.
Headshot
Double kill.
Double kill.
Headshot.
Headshot.
Yeah. Double kill.
เรียบร้อย มาผลสุดท้ายหรือเปล่า เรียบร้อย
Mission success.
Mission success. Level up Energy สูงสุด โอเคครับ เอาละฮะวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะ